สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิด และโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ชื่อค่อนข้างจะยาวนิดนึงเนาะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกครั้งกับเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แจงชอบมากเลยลองไปตามดูนะ คุณแอนนาอาคาน่านะ ชีเป็นแบบว่าลูกครึ่งญี่ปุ่นฮาวายนะคะ ก็เอ่อเป็นไบด้วยนะ จริงๆนางก็บอกในใน YouTube ของนางเองอะมันไม่ได้เป็นประเด็นอะไรหรอก แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความมั่นใจและความคิดเขาดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะไปฟังมาแล้วรู้สึกเห็นด้วยอย่างยิ่ง ก็คือในหัวข้อที่ว่า stop stalking your ex ก็คือหยุดการที่เราอะค่ะไป stalking ไปตามตามตามดูแฟนเก่านะคะ ถามว่าในที่นี้ใครที่เคยไปตามดูแฟนเก่าบ้าง ก็มีอยู่นะ ก็มีอยู่เหมือนกัน ถึงว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเป็นคนที่ไปตามเท่าไหร่นะ แต่ว่าบางทีอะใน Facebook นะคะ พอมันครบรอบปีมันก็จะรีมายมาครั้งหนึ่งใช่ไหม มันก็ทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจ หรือแม้แต่การที่เราอะส่งข้อความไปหาเขาแล้วเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยเขาจะติดต่อกลับมาไหม เรายังมีไมตรีจิตดีๆอยู่เป็นเพื่อนก็ได้ ใครเคยคิดแบบนี้บ้างนะคะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ตอบกลับมา หรือแม้แต่ว่าถ้าเขาตอบกลับมาก็เป็นลักษณะของการถามคำตอบคำแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราอะเศร้าใจไปใหญ่ หรือแม้แต่การไปส่อง แล้วไปส่องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีแฟนแล้ว แล้วแฟนเขาไม่ได้ดีกว่าเราเลย หรือแฟนเขาสวยกว่าเราเยอะมากเลย มันไม่ได้ประโยชน์อะไร เราเองนี่แหละค่ะที่ช้ำใจเสียใจเนาะ คือต้องบอกว่าคุณแอนนาเนี่ยเขาก็พูดไว้ถูกต้องนะ บางครั้งเวลาที่เรากลับไปดูใครสักคนน่ะ กลับไปดูแฟนเก่าๆ คนที่เราเคยคุยค่ะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เออ ดีแล้วที่ฉันไม่คบกับตาอีตาคนนี้ต่อ หรือบางครั้งกลับไปเพื่อดูว่าเฮ้ย ฉันน่ะผ่านจังหวะนั้นจุดนั้นเนี่ยมายาวนานแค่ไหนแล้ว แต่อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณกลับไปดูแฟนเก่าคุณน่ะย้อนกลับไปเป็น stalker stalking นะคะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณน่ะดีขึ้นเลยนะคะ มิหนำซ้ำนะคะ มันยังทำให้ความรู้สึกที่คุณปวดร้าว ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า เออ เขาไม่เลือกเรา หรือความรู้สึกในการที่คุณน่ะ healing เยียวยาความสัมพันธ์นั้นๆน่ะ เหมือนคุณมัน heal อ่ะ มันรักษาได้ได้ระดับดีแล้วอ่ะ แต่เวลาที่คุณกลับไป แล้วไปดูไปคาดหวังว่าเขาอาจที่จะเอ่อโพสต์อะไรแบบว่า อุ๊ย คิดถึงแฟนเก่าจังเลย หรือเป็นลักษณะของการแชร์รูปภาพเก่าๆที่คุณกับเขาเคยถ่ายกัน ซึ่งมันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แล้วคุณก็เศร้าเสียใจอะค่ะ จริงๆอะ คุณแอนนาแล้วก็แจงด้วยนะ อยากจะ ให้ทุกคนน่ะหยุดพฤติกรรมการ stalking แฟนเก่า การกลับไปดูแฟนเก่า จริงๆตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ได้ อ่ะมีมีเหมือนกัน แต่จะเล่าให้ฟังว่าครั้งล่าสุดอะที่ส่งไปก็คือนานมาแล้วนะ แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะก็คุยกันดี แล้วทำไมอยู่หายไป ก็ส่งข้อความไป ปรากฏนางก็ยังเงียบ พอเงียบปั๊บเราก็รู้สึกแบบ เอ่อทำไมล่ะ เป็นทำไม ทำไมเธอถึงไม่ตอบฉัน เราก็มาเศร้ามาดาวในใจ สุดท้ายแก้ปัญหาด้วยการตัดทุกช่องทาง ก็เลยลบข้อความ ลบการมองเห็นบล็อกทุกอย่างสิ่งไป แล้วก็หายสับสนกันไปในที่สุดนะคะ ถ้าทำได้ ถ้าคุณจิตไม่แข็งพอนะคะ แนะนำนะคะ พยายามตัดทุกช่องทางการมองเห็น เพราะแฟนเก่าถ้าดีจริงเราคงไม่เลิกกัน และแฟนเก่าการกลับที่เราไปดูข้อมูลของเขาเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้เลย มีแต่เศร้าเสียใจกับตัวคุณเองนะคะ เรื่องนี้ก็ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ